วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลนะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันแรงของวันที่ ใส่นอกมือเหนือวันที่ยี่สิบเจ็ดปนอ <laughs> เอ้ยผมก็ลืมเลยพี่น้องนะครับอ่าลืมมือลืมเบ็ดแล้วล่ะบ่แม่นจะได้ล่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ามาอ่ามาพอพี่พอน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับอีกสองมือสามมือกับแม่อะไรพี่น้องเนาะ นะครับมื้อนี้นำแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับมาฝากพี่ตน้องนะครับฝากกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับใกล้เลยพี่น้องนะครับใกล้แล้วใกล้มือทางรัฐบาลเพิ่นสิประกาศนะครับ ว่าผู้ใดสิเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดือนธันวาคมก็มีโอกาสนะครับมีโอกาส ได้รุ่นสองงวดนะครับงวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับจากนั้นก็ไปปีหน้าพุ่นที่บัดนี้ที่เฮาก็ได้ นะครับอ่ะ ก็ นำเสนอเพื่อ เป็นแนวทางนะครับเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับของอาจารย์บุญรอดนะครับงวดที่ผ่านมามีแต่ไหนเนาะนะครับเดี๋ยวบังกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเบิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ไสบุ <laughs> นะเพราะว่ามันหลายหลายผมก็คือกันคือยอมรับอยู่ได้ว่ามันทางเทียงที่ก็หายากอยู่เนาะครับ อ่าบางทีก็หายากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันสนอยู่ใสแล้วนะครับงวดก่อนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นสัมบบุนะครับอ่าเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่า เอาสถิติมาให้เบิ่งน้ำแนวสั่น นะครับก็เอา ใส่นอบัดนอ ปรากฏว่าได้ลงอยู่เด้บางหันนะครับ เมื่อที่ผ่านมาก็ได้ลงอยู่ เอา คือบ่เห็นเลยพี่น้อง เอาเอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเบิ่งอีกแป๊บหนึ่งนะครับ มีใส่เนาะบัตรที่นี่เนาะนะครับโอ้ยลมพัด เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะอาจจะไม่ได้พลาดคลิปได้ดีๆนะครับจากทางช่องเฮาแต่ว่ายังหลายอาจารย์อยู่เพื่อนพี่น้องประเทศลงนะครับงวดนี้ เนี่ยนะครับงวดก่อนนะครับงวดก่อนเห็นแล้วพี่น้องโอ้ยสวดสีหาพอมันมันอยู่ในขวดนะพี่น้องเนาะงวดก่อนได้ลงแต่เฉพาะอ่าชุดทางล่างนะพี่น้องเนาะอ่ามันก็ ใกล้เคียงซื่อๆพี่น้องนะเข้ามานะครับอ่ามีสามอยู่แต่ว่าบ่มีบ่มีแปดเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็บ่เปียงพี่น้องนะครับนี่คือสถิติงวดก่อนเนาะนะครับ อ่าทางช่องของเราเสนอบ่ได้เตือนอยู่พี่น้อง ทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะบ่ได้การันตีว่าสิเข้าอาจจะเข้าหรือจะหลุดนะครับอ่าพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่าเสนอเพื่อความบันเทิงเพื่ออ่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะบ่ได้การันตีว่าจะต้องเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะต้องหลุดเนี่ยอ่าพิจารณาเบิ่งพี่น้องชื่นชอบกระจัดขัดกระพานเนาะนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับของเอสอาจารย์บุญรอดนะครับของอาจารย์บุญรอดนะครับก็ มาแล้วพี่น้องนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเป็น อ่าให้เบิ่งทั้งสองชุดเลยนะพี่น้องเนาะ ให้ดูทั้งสองชุดเลยนะครับ นี่นะครับเด้อ นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ว้ายพี่น้อง นะ อาจสิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดบนกับชุด ใต้บาดาลนะครับบนฟ้ากับ ใต้บาดาลนะพี่น้องเนาะนะครับแคปหน้าจอตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวแอดขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อความสบายหูสบายตานะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ เอา โอ้เกือบพี่น้องเกือบมันเอาลงผิด <laughs> เขียนไม่เขียนผิดมอง อ่าคลิปต่อไปนะของอาจารย์สิงห์ของเจคำนวณแม่นนะอย่าได้ลงยาวๆอยู่พี่น้องอย่าได้ลงแบบอ่าแบบยังไงล่ะฮึแบบที่ว่ารูดรูดรูดไปเลยไหมนะครับเพราะว่ามันจ่อมือแล้วเนาะอ่าช่วงบางหันกับอาจารย์เพิ่นก็บ่ อ่าบ่ลิงมาปานใดแล้วใกล้ก่อนมือเพิ่นก็คำนวณให้เต็มที่คือว่าล่ะเนาะครับ อ่ะ เข้ามาดูกันก่อนนะครับอันนี้เป็นชุดอ่า <coughs> อ่ะพี่น้องนะครับ แนวทางของบนฟ้านะพี่น้องเนาะอ่าบนฟ้าให้มาที่ อ่าศูนย์กับห้านะครับจับชุดที่ศูนย์ห้าแล้วก็อ่าหลักศูนย์ก็มีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปดนะครับสำหรับ อีกหลักห้าก็คือห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะครับอาจารย์บุญรอด นะครับแคปหน้าจอไว้ที่พี่น้องเด้อนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับทางช่องเขาเสนอทั้งสองสูตรทั้งสองชุดนะครับสำหรับมือนี้เนาะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยเนาะอ่าขอบพระคุณหลายๆที่อ่าเพิ่นได้อ่ากรุณานะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เนาะนะครับอ่ากดติดตามบ่เสียตังค์เนาะพี่น้องนะครับกดซื่อๆเนาะนะเป็นการให้กำลังใจของแอดมินเนาะครับอ่าเป็นการให้กำลังใจของแอดมินเท่านั้นนะครับบ่ได้เสียเงินเสียทองบ่ได้เสียตักเสียตังค์อิหยังนะครับเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องอ่าก็ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องทางช่องของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับย้ำนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิด สิ่งพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับเงินอยู่ในถุงของพี่ของน้อง นะครับเอาแคปหน้าจอไปได้พี่น้องเด้อนะครับต่อไปนะครับต่อไปต่อไปนะครับ เขียนท่านท่านได้เขียนแล้วอยู่พี่น้อง เดี๋ยวอยู่สองข้อง อ่ะก็บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่ะโอเคเรียบร้อย อ่าต่อไปเป็นชุดใต้บาดาลนะพี่น้องเนาะชุดใต้บาดาลให้มาที่เด่นไปที่อ่าศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งศูนย์กับหนึ่งอ่า ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยตรงกับอาจารย์ท่านใดเนาะศูนย์กับหนึ่งนี่เนาะโอ้แอดมะยมแดงกับศูนย์นี่พี่น้องนะครับมะยมแดงนำโชคเนาะ อ่ากับศูนย์คือกันเนาะ ฝันเป็นจริงนี่กับศูนย์คือกันนะครับแต่ว่ามันคนละอย่างเนี่ยครับ <laughs> คนคนละศูนย์ไปต่อไปนะครับแต่ก็มีศูนย์อยู่ แต่ก็มีมีคือกันคล้ายๆกันมีมีหลายตัวเดี๋ยวมือสรุปนะครับจะสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าสำหรับแนวทางชุดใต้บาดาลนะพี่น้องเนาะให้มาที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับจับชุดได้ที่ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับโอ้ศูนย์เก้านี่ฮะ อ่ายังบ่นอลอตเตอรี่เนาะ <laughs> นะครับเอาชื่นชอบลอตเตอรี่ก็จัดลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าลอตเตอรี่เพิ่นก็มีระบบ เอ็น สาม ก็มีเนาะพี่น้องเนาะไปหาเบิ่งเอานะครับหรือว่า พี่น้องมักทั้งเอกชนก็แล้วแต่นะเพราะว่า เป็นเพียงแนวทางของเราเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แล้วก็แล้วก็หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้านะครับ อาจารย์บุญรอดนะครับเอากา แคปหน้าจอตรงนี้ไว้นะครับเด้อชื่นชอบก็จัดคัดกระพานพี่น้องนะครับแนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละท่านนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการ คิดคำนวณตามสถิติย้อนหลังนะครับบ่ได้ รับประกันว่าจะต้องเข้าเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แม่นได้พี่น้องเด้อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พี่น้องนี่คือแนวทางของทั้งสองใบนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับเอากะ <coughs> ระมัดระวังพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับคลิปหน้าจะเป็นของของอาจารย์แน่นอนอาจารย์สิงห์กมาแล้วเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์สิงห์ซึ่งงวดที่ผ่านมาพลาดไปนิดนึงนะครับพลาดไปนิดเดียวเด้อพี่น้องนะครับเพราะว่า แต่ละงวดแต่ละงวดเข้ามาดีดีนะครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ พลาดไปน้อยนึงนะครับ อ่ะ เป็นเพียงแนวทางนะเป็นเพียงแนวทางที่ทางช่องเฮานำเสนออ่ะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่พี่น้องนะครับอ่าขออนุญาตให้เบิ่งแป๊บนึงนะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเบิ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับก่อนสิเอาลาพาจากกันไปสำหรับคลิปนี้ นะครับจับมาที่อ่าบนฟ้าก่อนนะพี่น้องเนาะบนฟ้าให้มาที่ศูนย์กับห้านะครับ อ่าบนฟ้าให้มาที่ศูนย์กับห้าจับชุดให้ที่ศูนย์ห้าจับชุดเด่นใส่กันเลยนะศูนย์ห้านะครับแล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปด นะครับอ่า สองห้าโอ้ยประมาณห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดโอ้เห็นตัวจ้าๆอยู่ก็ยังอ่านผิดพี่น้อง <laughs> จักพอบอันใดผมก็ได้เว้ยเนาะเอากระยากหัวมันดอกพี่น้องนะผิดเนี่ยผืออ่าเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเนี่ยเป็นธรรมดา <laughs> นะครับอ่าเป็นยังไงพี่น้องอากาศอะไรเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนแปลงในมือนี้นะครับโดยเฉพาะวันนี้เนาะก็ บ่มีแดดแสงแดดจากเม็ดเลยนะครับ บ่มีแสงแดดเลยนะครับสำหรับอ่า งวดเอ่อสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่ะ แคปหน้าจอไว้เลยว่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะเอามาต่อไปมาเป็นชุดแอดจะบริอ่านไปในห้างเสียก็ได้นะครับ ค่าเพื่อนอีหยังสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวครับมาใต้บาดาลพี่น้องนะครับจับ เด่นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับจับชุดให้ที่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็แล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้าอาจารย์บุญรอดนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์บุญรอดเจ้าของข้อมูลนะครับอ่าขอบคุณเจ้าของข้อมูล ชุด บนฟ้าและใต้บาดาลของอาจารย์บุญรอดเนาะนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าอวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องจะโชคมันมาที่เฮงเรื่อยๆนะครับเพื่อได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นการ หา อ่า หยังก็เพิ่นว่าเอ่อหาเงินหาทองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาไว้ถัดฉลองปีใหม่สันตัวเฮานะครับอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ